ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันที่เก้าแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะวันพุธโอ้ วันอังคารตัววันอังคารที่เก้านะครับเนาะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่อ นะครับกับปู่โคราชนะครับ ครับปู่โคราชงวดที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนนี้อ๋อพ่อแต้มลืมเอานั่นในเบิ้ง นะครับนี่ ครับลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่แปดพฤษภาคมหกหก ครับ เจ็ดสามสาม แปดหนึ่งหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสามแปดนะครับเนาะ ครับมีผู้โชคผู้มันบ่น้อ เอฟ ซี ครับไปโชคไปมันพอเตรียมกันดีใจนะครับเด้อ ครับเอามาเบิ่งต่อนะครับเนาะของปู่โคราชนะครับ บนวิ่งรูดแปดตัวเดียว นะครับ บนวิ่งแปดก็ถือว่าเข่านะครับเนาะ วิ่งเอาได้นะครับแปดมาหลักลอยนะครับ เอฟ ซี เนาะพอแต้มลืมเบิ่งนี่นี่บ่ครับ แปดนี่ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ สายวิ่งสายหลุดได้นะครับ ส่วนจับคู่กะลุดไป นะครับแต่ว่าล่างบัดนี้ ล่างวิ่งรูดสามตัวเดียวครับ เขาตัวเน้นพร้อมนะ นะครับ เอฟ ซี เนาะปูคนเน้นให้ที่แปดสามเก้าสามศูนย์สาม เข้าตัวกลับล่างนะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับเนาะที่คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มจะได้เลขวิ่งตัวเดียว ครับเบิ่งเอาของปู่โคราชกับปู่ศูนย์เจ็ดเลขวิ่งค่อนข้างจะแม่นนะครับ ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับพอเตรียมภาพที่ตามต่ออีกวันพุธที่สิบนะครับ วันพุธที่สิบกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเนาะ วันพุธ พุธที่สิบ พฤษภาคม หกหก พัฒนาปู่โคราช บน บนวิ่งรูด ห้าตัวเดียวครับ จับคู่ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ จะเป็นห้าสองนะครับ เอฟ ซี ห้าสอง ครับ ห้าสองนะครับได้ เอฟ ซี เด้อห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับเนาะ เพราะว่ามีหก ครับ หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์นี่ห้าสองนะครับ เอฟ ซี สี่สอง สี่หนึ่ง ครับสี่ศูนย์ การที่เน้นที่ทิศหาเนาะครับเนาะ จะมีห้าสองนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นี่ครับ ครับอันนี้ส่วนล่างเนาะครับเนาะ ล่างวิ่งรูด สองตัวเดียวนะครับ จับคู่ เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์นะครับ ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี เนาะบานนี้ติดสองนะครับ ก็จะมีเจ็ดสองนะครับ แปดสอง เก้าสอง ตัวเน้นเนาะครับเนาะก็ถือว่าเน้นสามหางบ่หลายนะครับ เห็นอยู่บนน้อย เอฟ ซี ตัวหนังสือปูน้อยหน่อยนะครับ นี่ครับลาวพัฒนาวันที่สิบพฤษภาคมหกหกนะครับบนวิ่งห้าตัวเดียว ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ครับชัดปะครับหกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ครับ ก็จะเน้นที่ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์นาะครับเนาะ ครับอันนี้ส่วนล่างครับ ล่างวิ่งรูด สองตัวเดียวครับ ก็มีเจ็ดสองแปดสองเก้าสองนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งครับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะครับเนาะสูตรใหม่นี่ครับคือของปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอฟ ซี เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับบนวิ่งรูดห้าตัวเดียวนะครับเนาะ ห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ หกสองหกหนึ่งหกศูนย์สี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์เน้นห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ นี่คือบนนะครับส่วนล่างวิ่งรูดสองตัวเดียว ครับเน้นที่เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง ครับเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ตกกันตัวรองไว้ ครับมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน กับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม